สวัสดีครับพี่น้องสายล่าทุกท่านนะครับ วันนี้จะเข้าตอกนะครับ เข้าตอกผสมนะครับ3ชุดนะครับ มาดูกันนะครับ จะเข้าตอกนะครับวันนี้ เป็นทำเป็นตอกผสมนะครับ เพื่อส่งให้ลูกค้าวันจันทร์นะครับ3ชุดนะครับ ตอกผสมคือจะทำจาก อันนี้จะเป็น ตอกเนื้อนะครับ เนื้อจะเป็น ทำเป็นชั้นในนะครับ อันนี้จะเข้าตอกแบบ2ชั้นนะครับ อันนี้เป็นเส้นตอกติวนะครับ อันนี้ติวนะครับ ติวคือ เส้นตอกติวจะเป็นรอบนอกนะครับ ครับ เรียกว่าตอกผสมนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับผมนะครับ ใช้ PE นะครับ PE 60 นะครับ 60 ปอนด์นะครับ ในการเข้าตอกนะครับ มันถึงทนนะครับ มาเริ่มเลยนะครับ เริ่มจากการ กะด้ามนะครับ วันนี้จะทำเป็นแบบ2ชั้นนะครับ คือผมจะมีทั้ง2ชั้นและ3ชั้นนะครับ แต่วันนี้จะทำแค่2ชั้นนะครับ ผมไม่ได้วัดนะครับ กะเลย กะ ตามถนัดนะครับ คือนี่คือกำนี่คือด้ามนะครับ ตัวนี้คือเป็นแกนกลางนะครับ อาจจะเริ่มจากการ ใช้เส้นตอกนะครับ เส้น จะใช้เส้นตอกใต้ติวนะครับ ในการเข้าชั้นแรกนะครับ หรือชั้นในนะครับ ผมจะ เข้าแบบ เรียงเส้นนะครับ แล้วก็มัดรอบไปเลยนะครับ เรียงเส้นเลยนะครับ เรียงเส้นตอกวางเส้นใส่กับแกนกลางนะครับ แล้วก็เชือก ดึงเชือกรัดเลยนะครับ แล้วก็ จับกำไว้ลักษณะนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้หนังยางรัดนะครับ เรียงไปเรื่อยๆนะครับ ชั้นนี้จะใช้ตอกทั้งหมด17เส้นนะครับ ผมจะใช้ตอก17เส้นนะครับ เข้าชั้นแรกนะครับ หรือชั้นในนะครับ ติดกับแกนกลางนะครับ ใส่เรียงไปเรื่อยๆนะครับ เรียงไปเรื่อยๆเลยนะครับ วางเรียงเส้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เรียงเส้นนะครับ จับเรียงไปเรื่อยนะครับ วางเรียงแล้วก็ใช้เชือกนะครับรัดนะครับ วางไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง17เส้นนะครับ ชั้นนี้จะใช้เส้นตอก17เส้นนะครับ คือมาตรฐานผมนะครับ จะใช้ ทำต่อคือ ข้างละ27นะครับ ชุดหนึ่งก็54เส้นนะครับ นะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ17เส้นนะครับ แล้วก็วางนะครับแบบนี้เลยนะครับวางเรียงแล้วก็ เชือกรัดหมุนนะครับเนี่ยครับ นับก่อนนะครับกี่เส้นแล้ว10 15 16เส้นที่17นะครับเส้นสุดท้ายนะครับใส่เข้าไปนะครับ การรัดนะครับ ถ้าเรารัดใต้ข้อที่เรามัดไว้นะครับจะทำให้ตอกมันบานออกนะครับ ตอกจะบานลักษณะนี้แต่ถ้า รัดคือข้างบนจะทำให้ตอกหุบเข้านะครับก็แล้วแต่นะครับใครจะมัดแบบไหนนะครับสำหรับผม จะทำให้ตอกบานออกนะครับ รัดใต้ข้อนะครับ กระทุ้งนะครับให้ตอกมันเท่ากัน อันนี้แค่17เส้นแล้วนะครับ นี่คือรอบในแกนในนะครับรอบในนะก็จะประมาณนี้นะครับจะทำให้ตอกมันบานๆนะครับ พอได้ที่แล้ว ดึงให้แน่นครับ ดึงตรงนี้นะครับดึงตรงข้อนะครับดึงให้แน่นครับ ให้แน่นไปเลยแน่นแล้วก็ล็อกอีกทีนะครับ ล็อกข้อไว้อีกทีนะครับ โอเคครับชั้นแรกเสร็จนะครับต่อไปชั้นที่2นะครับตามด้วยชั้นที่2เราก็จะ พันเชือกลงมาอีกนิดนึงนะครับ พอประมาณนะ ผมใช้ กะนะครับ ผมไม่ได้วัดเลยนะครับผมใช้ความเคยชินแล้วก็กะเอาเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับชั้นแรกเสร็จนะครับก็จะบานๆหน่อยแบบนี้นะครับ ต่อไปด้วยคราวนี้ก็จะเป็น เส้นตอกติวนะครับ ใช้เส้นตอกติวอีก10เส้นนะครับใส่รอบนอกครับ รอบนอกหรือชั้นที่2นะหรือเป็นรอบนอกนะครับ ใส่เรียงเหมือนกันนะครับ ใส่เหมือนเรียงเหมือนกันเลยนะครับ เรียงไป10เส้นนะครับ รอบนอกนะครับ3นะครับ ที่4ตามด้วย5เรียงไปเรื่อยๆนะครับ6นะครับเรียงไปเรื่อยนะครับ6แล้วนะครับ7 8 9แล้วก็เส้นที่10เส้นสุดท้ายนะครับก็จะได้เป็น1ข้างนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็รัดนะครับล็อกนะครับ แล้วก็แทกเส้นตอกนะครับให้มันตรงให้มันเท่ากัน ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับโอเคแล้วครับได้แล้วนะครับ ได้แล้วหนึ่งข้างนะครับ จะทำเป็นตอกคู่นะครับก็ต้องทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างนี้27เส้นนะครับ2ชั้นแบบ2ชั้นนะครับ ข้างเดียวก็จะเสียงประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็ล็อกนะครับคราวนี้ ล็อกเพื่อจะทำด้ามนะครับทำด้ามจับนะครับ ล็อกไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ พอได้ตามที่เราชอบแล้วนะครับ ประมาณแล้วก็ หมุน พันเชือกตามด้ามลงมานะครับ เพื่อจะทำเป็นด้ามตอกนะครับ พันลงมาเลยครับแบบนี้เลยครับ แบบนี้นะครับ ท้ายก็ล็อกนะครับ สำหรับผมจะทำเป็น2ชั้นนะครับด้ามตอก พันลงแล้วก็พันขึ้นนะครับ นี่ก็ขึ้นนะครับเมื่อกี้นี่ลงมาแล้วครับคราวนี้ก็ขึ้นนะครับ พันขึ้นนะครับ พอมาถึงแล้วก็ ล็อกแล้วก็ ครับโอเคครับนี่ก็เป็นการเสร็จครับหนึ่งข้างนะครับนี่คือ ทำเสร็จเหลือเข้าด้ามนะครับคราวนี้ เสียงก็ใช้ได้ครับข้างเดียวข้างเดียวก็ยังเสียงใสแล้วนะครับ จุดครับจุด เป็นไฟนะครับ เสร็จไปหนึ่งข้างครับ เหลือเฉพาะเข้าด้ามนะครับคราวนี้ ต่อในข้างที่สองครับ ก่อนนั้นก็ต้องวัดก่อนนะครับเพื่อให้มันแต่ละชุดก็ให้เท่ากันนะ วัดได้แล้วก็ เชือกรัด ประมาณนี้นะครับก็ทำให้มันเท่ากันนะครับสองข้าง ก็ใส่ไปครับเส้นตอกเนื้อหรือใต้ติ้วนะครับรอบในนะครับใส่เส้นตอกใต้ติ้วไปนะ17 เส้นนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ใส่เรียงเส้นนะครับ เรียงเส้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเส้นตอกจะครบ17เส้นนะครับ เรียงแล้วก็วนหมุนไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือทำตอกผสมนะครับ ชั้นในจะเป็น ตอก เส้นตอกใต้ติวนะครับ เส้นตอกใต้ติวนะครับ17เส้นนะครับชั้นนี้ก็ผมทำเป็น2ชั้นนะครับ ชั้นนี้จะใส่17เส้นนะครับข้างละ27นะครับ เรียกว่าชั้นนะ เรียกว่าชั้นใน ชั้นในสุดนี่ทำเป็น2ชั้นนะครับชั้นในหรือชั้นแรกนะครับ17เส้นนะครับ เรียงไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะหมดเส้นตอกนะครับจนกว่าจะครบ17นะครับ โอเคครับเส้นสุดท้ายครับเส้นที่17นะครับ เสร็จปั๊บต้องล็อกนะครับ ล็อกเชือกล็อกตอกนะครับเป็นชั้นแรกนะครับหรือชั้นในนะครับ ผมก็จะทำให้บานๆหน่อยชั้นในเผื่อการสั่นแล้วมันจะสั่นง่ายสำหรับมือใหม่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับเท่ากันเด๊ะๆครับแล้วก็พันลงนะครับล็อกก่อนนะครับ สำหรับผมจะล็อกแบบนี้นะครับล็อก สองครั้งนะครับล็อกข้อ เสร็จแล้วก็พันลง ก็ให้มันเท่ากันนะครับกับคู่กับ ไอ้ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ เท่ากันแล้วก็ล็อกนะครับเพื่อจะใส่ชั้นที่2หรือเส้นตอกติ้วนะครับ เพราะว่าชุดนี้เป็นตอกผสมนะครับ โอเคครับได้แล้วครับ ใส่เส้นตอกติ้วนะครับ10เส้น จะครบ27พอดีนะครับก็เหมือนเดิมครับ ใส่เรียงเส้นไปนะครับหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ10เส้นนะครับ ก็จะได้ ข้างที่2นะครับ เพื่อจะเป็นชุด หนึ่งนะครับข้างที่2ไปเรื่อยนะครับ ครับใส่ไปเรื่อยๆวนไปนะครับเรียงไปเรียงเส้นไปเลยนะครับ สำหรับผมไม่มีหนังยางรัดนะครับใช้มือจับกำ ใช้ประสบการณ์ในการทำนะครับ ทำตอก นะครับ ก็ ผมก็ถือว่าทำตอกมาพอสมควรนะครับ ใช้ประสบการณ์ล้วนๆนะครับแล้ว งานก็เป็นงานเหลามือนะสำหรับผมก็เสร็จนะครับ เราก็ล็อกนะครับ เป็นใช้งานเหลามือโดยเฉพาะเลยนะครับไม่ใช้เครื่องนะครับ กระแทกให้มันเส้นตอกมันเท่ากันนะครับ เมื่อเราได้ที่ก็ล็อกนะครับ ก็วัดดูนะครับเท่ากันไหม โอเคไม่เท่านะไม่เท่าก็ต้องล็อกขึ้นไปอีกนะครับ โอเคครับเราก็ทำให้มันเท่ากันนะครับแต่ละข้าง เราจะได้ตอกเท่ากันนะครับ ความสูงความยาวของด้ามก็ให้มันเท่าๆกันนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ดูต่อนะครับ เทียบดูโอเคเท่ากันแล้วนะครับ เท่ากันแล้วคราวนี้ก็ต้องล็อกนะครับ ล็อกเสร็จต่อ เพื่อจะทำด้ามต่อไปนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วก็ ด้ามครับไล่ลงนะครับพันเชือก ตามตอกนะครับ ทำเพื่อจะทำด้ามตอกนะครับไล่ลงมาเลยนะครับ หมุนรอบหมุนรอบนะครับไล่ลงมา แบบนี้เลยนะครับ พอถึงแล้วก็ล็อกนะครับ ล็อกแล้วก็จะพันขึ้นอีกรอบนะครับสำหรับผมไม่ได้พันรอบเดียวลงมาแล้วก็ต้องขึ้นประกับนะครับเพื่อจะทำกลับนะครับคราวนี้กลับ ก็พันไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะถึง ข้างบนนะครับโอเคตรงนี้ได้แล้วเราก็ล็อกนะครับ ล็อกเชือกนะครับ ล็อกแล้วก็จุดนะครับ ก็สรุปแล้วก็เสร็จนะครับนี่คือ1ชุดนะครับใช้เวลา ประมาณ10 11 12 นาทีนะครับมาฟังเสียงดูครับสำหรับตอกผสมนะครับชุดนี้เบอร์ส่งลูกค้าบรรจันทร์นะครับ โอ้เสียงใสมากครับเยี่ยมเลยนะเสียงนี้ใสมากครับใสแจ๋วเลยนะ ชุดนี้เด็ดแน่นอนครับถ้าเป็นเสียงแบบนี้นะครับผมรับประกันเลยว่าเด็ดแน่นอนนะครับชุดนี้ จะส่งลูกค้าวันจันทร์นะครับ3ชุดนะครับผมต้องเข้าอีก2ชุดนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับตอกนะครับทักมาได้ครับทาง Facebook นะครับประวิตรผู้ชำโชตินะครับ หรือจะเป็นทางเพจนะครับตอกมหัศจรรย์สันเรียกหนูนาหรือตอกไม้ไผ่นะ หรือจะทักมาทางกลุ่มนะครับ กลุ่มสันตอกล่าหนูนะครับตอกล่าหนูผายิงหนู แล้วก็อุปกรณ์การล่าทุกชนิดนะครับ ทักมาได้ครับยินดีบริการพี่น้องสายล่าทุกท่านนะครับ แก้ว